พี่น้องครับรายการกมลสันดานมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ผมอยู่หน้าวัด ศรีสว่างตำบลไรไต่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับแห่งงานเบิ่งเทิงฟ้าครับพี่น้อง โอ้ ฝนใกล้สิตกแล้วครับพี่น้อง อันฝนสิตกแนวนี้มันก็เฮ็ดให้พ่อค้าแม่ขายอยู่ยากเนาะบุ้ง เบิ่งร้านทั้งผลครับร้านส้มตำ จักหน่อยนี่ฝนอิมหลุดถุดเท่านะฮะ ฝนมันสิตกแล้วแม่ค้าเพิ่นบ่ทันเก็บของบ่นะครับพี่น้องครับ มาเด้อครับพี่น้องมาซื้อบักเงาะ บักเงาะมีแต่หน่อยงามๆ
โอ้ยมันเหี่ยวนี่
25ทั้งร้าน
25 บาท ค่ะ
คืออีหยังวะ
25 บาท โลละ25 บาทค่ะรวมกันก็ได้ค่ะ
ทั้งร้าน บ่ โลละ25 บาททั้งร้านโอ
ค่ะ ยกเว้นบักทุเรียน
้ แม่ค้า25 บาทอยู่บ่
ค่ะ
เฮ้อ แม่ค้ากับ25 บาททั้งร้านให้กัน
อืมบ่ค่ะ
<laughs> เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ผมมันลงรูปแม่ค้านะครับตลาดวันอาทิตย์อุ้ยแฟนคลับหลายแห่งนะครับเมื่อนี้ผมขี่รถไกล กำลังว่าสิไปเฮ็ดงานนะครับ เห็นแม่ค้าอีกแล้วนะครับ แม่ค้าผู้นี้ชื่อว่า อรายังก่อ
อรวรรณ
อยังวะ อรวรรณเฟซบุ๊กยังเหรอ
อรวรรณ
แม่ค้าผู้นี้ชื่อว่าสิริวัลโอ้ตระกูลวันตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับผมเห็นเพิ่นหลายมื้อแล้วครับอันเพิ่นมาขายบักเงาะ ขายบักมังหัวอีกผู้นึงไปใส่วันนี้
หลีค่ะไปหลี
มุดลี่โอ้
สุจิตรา
สุจิตราไปลีโอ้โหพุ่นนะครับ เฮ้ยพี่น้องครับ บ้านเฮามีแม่ค้างามอยู่ด้วยครับพี่น้องนอกจากร้านตำบักหุ่งสิอร่อยแล้วนะครับยังมีแม่ค้างามครับ น้องคนนี้ชื่อว่าน้องแอมนะครับเป็นคนสู่ชีวิตนะฮะชีวิตนี่ลั่นทดแห้งครับพี่น้องครับ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ปี2สิขึ้นปี3นะครับอ่านเรียนสาธารณสุขศาสตร์บ่จักคือจำบ่ผิดเนาะ เรียนอยู่กับอีออบอ้วนนะครับ อีออบเด้กับน้องแอม <laughs> โอ้ย อีออบมันสิบ่เขียนบ่ อีออบนี่อีออบมันเรียนกับน้องแอมนะครับอีมัดอีแอน บักเปิ้ล นะครับอีปิว แล้วก็น้องแอมนะครับโอ้ยเลือกปฏิบัติแน่ง <laughs> เครือข่ายเรานี่เป็นเครือข่ายเยาวชนครับพี่น้องครับเป็นเด็กๆหน่อยลูกหลานเห็นเขางามนะครับก็เลยมาถ่ายมันสิดึงเรตติ้งให้รายการกมลสันดานนะครับ พี่น้องช่วงนี้อันอากาศห้วยเหยียบบักมังคุดโอ้เหยียบบัก โอ้ยแหงแกมานี่นะฮะบักละมดบักหยังก็ บักมังคุดนะครับ ช่วงนี้อากาศอัน เป็นคือจังสิฝนตกนี่ล่ะพี่น้อง สิตกกับบ่ตกนะครับ เป็นเอาหอนๆนะครับ พี่น้อง อากาศกะนั่งมือกะเอาแห้งนั่งมือกะฝนคือสิตกมา นี่นะครับ ผมอยู่เส้น หน้าวัดศรีสว่างนะครับ ทางนี้เป็นบ้าน ไร่ใต้ อีกโซนหนึ่งเป็นบ้านไร่กลางนะครับ ซึ่งอยู่จุดตรงกลางนี่พอดีนะครับน้อง สิริวัลแท่นทองหรือว่าน้องแอมนะครับ มีแต่ผู้อิจฉาได้มาถ่ายเอาผู้สาวขายดีบ่
ดีค่ะ
นี่ผู้อันแม่ค้างามมาจากคืออ๋อ
น่าเก่งไหมล่ะคะเนี่ย
<laughs> เป็นอย่างที่เก่ง
เก่งกล่อง
เก่งแค่อย่าง ยิ้ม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  เอาสั้นๆสั้นๆมานี่สั้นๆ
ค่ะ
เอาว่าจังไหน
มาซื้อผลไม้เด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ เงาะหวานหวานค่ะ
จ้าจ้า
มังคุดก็หวานค่ะ ลิ้นจี่เบิดค่ะ มื้อนี้เนื้อย่างก็มีเด้อค่ะ อยู่บ้านหลังนั้นค่ะ
เนื้อย่างก็มี
มีค่ะเนื้อย่าง
โอ้
โลละ159ค่ะ
ปัตติโท
คีบเกินก็ได้ค่ะบ่เป็นห้ยัง
โอ สุดยอดสุดยอด
ค่ะ
อันอีนุ่นไปใส่อีนุ่น
โอ๊ย
อีนุ่นไปใส่น้องแอม
นุ่นมันอยู่บ้านค่ะ
โอ
น้องแอม
เค
ขายผลไม้อยู่นี่ค่ะ
ไอ้สิจบคลิปก็นั่นแม่ไอ้สิให้ ลูกสาวสายน้ำสิว่าเอ้าอีพอก็จังมาสิไปเฮ็ดงานเป็นหยังขึ้นมาทายแอมซั่น ไปได้บ้านนี่
ค่ะ
สิไปต่างจังหวัดก็เด้อ
ค่ะ
อันเฮ้ยบอกความซื่อเอาน้ำโลนึง
ค่ะ
นี่ไว้ขนาดเอาบักมังคุด
คือไว้ค่ะ
โลนึงนะครับพี่น้องครับนี่คือเรื่องราวของรายการกมลสันดานว่าด้วยแม่ค้านะครับเพิ่นสิขายบักมังคุด สิเอาโลนึงนะครับนี่ แซ่บอร่อย นะครับหวาน นะครับ มาพี่น้อง มาซื้อมังคุดน้ำกันอยู่หน้าวัดศรีสว่าง ร้านนั้นเป็นตำบักฮงมื้อหน้ายังสิไปรีวิวร้านตำบักฮง <laughs> มื้อนี้เอาร้าน อัน
ผลไม้
มังคุดผลไม้ก่อนนะครับ สาธุสวัสดีมีความสุข เด้อ กินบักมังคุดกับบักเงาะไปนำทางก่อน